ใครมาปิล็อกหมู่บ้านอีต่องต้องห้ามพลาดร้านนี้ครับ ร้านพอเพลินก๋วยเตี๋ยวครับ ไปครับ เดี๋ยวไปชิมกัน
หมอกจัดๆฝนตกแบบนี้ก็ต้องร้านนี้เลยครับ คงไม่มีอะไรดีไปกว่าต้มเลือดหมูร้อนๆแบบนี้แล้วครับ แล้วบอกเลยนะครับว่าจานนี้ 60 บาทเท่านั้นเองครับ ดูดิครับโคตรเยอะ แล้วปกติสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยเขาจะฟันราคานักท่องเที่ยวมากๆเลยนะครับ แล้วดูนี่นี่ครับจานนี้ 60 บาทวิวหลักล้านครับล้านจริงๆครับมึงจะไปหาร้านต้มเลือดหมูที่ไหนครับวิวขนาดนี้โหโหโหให้ตายเถอะบอกเลยนะครับตอนจะกลับขึ้นกรุงเทพเนี่ยผมแอบมีน้ำตานิดนึงนะครับติดใจที่นี่มากๆเลยอะไร้สาระกันมามากพอแล้วครับเดี๋ยวเราไปชิมต้มเลือดหมูกันเลยดีกว่า
ต้มเลือดหมูหมอกจัดๆแบบนี้ 60 บาทโคตรคุ้ม เครื่องอย่างเยอะ นี่4 โมงเย็นแล้วนะเนี่ย หมอกยังเต็มอยู่เลยอะน้ำซุปน้ำไม่ติดหวานมาก เค็มๆ หอมพริกไทย หวานอ่อนๆก๋วยเตี๋ยวน้ำตกก็มีก๋วยเตี๋ยวน้ำใสก็มี ต้มเลือดหมูก็มี บอกเลยนะครับ บรรยากาศแบบนี้ จานนี้แหละครับทีเด็ด อยากให้ทุกคนได้มาจริงๆครับปิล็อกบ้านอีต่อง ที่นี่บรรยากาศดีมากๆเลยบรรยากาศดีมากๆ อยากอยู่นี่นานๆเลยอะ
เอาตรงๆนะครับผมมาที่นี่ครั้งแรกครับติดใจมากๆเลยครับบรรยากาศดีมากๆแถมผู้คนที่นี่ก็นิสัยดีด้วย